สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับสวัสดีไปยังผู้ที่ติดตามนะครับทั้งช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ Max Motor Car ซื้อขายรถบรรทุกมือสองนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะพามาชมรถที่ร้านกันนะครับช่วงนี้ฝน ตกเกือบทุกวันเลยนะครับเนื่องด้วยสถานที่เราอาจจะไม่ค่อยเอื้ออำนวยสักเท่าไหร่นะครับก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายรูปหรือว่าทำคลิปวิดีโอลงขายรถนะครับช่วงนี้ก็วันนี้นะครับถือว่าอากาศก็ฝนยังไม่ตกนะครับก็เลยรีบมาทำคลิปให้กับพี่ๆน้องๆเราทุกคนได้ดูนะครับเนื่องจากช่วงนี้นะครับลูกค้าทักถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่ารถที่ร้านเรามีรถตัวไหนรุ่นไหนเหลืออยู่บ้างนะครับก็เลยมาทำคลิปนี้นะครับให้กับพี่ๆน้องๆเราทุกคนได้ดูนะครับคลิปนี้จะดูกันแบบยาวๆสักนิดหนึ่งนะครับรถเนื่องจากรถเรามีหลายคันนะครับแล้วก็หลายคันที่เข้ามาใหม่นะครับยังไม่ได้ลงขายก็ ให้ดูนะครับรวมๆกันไปในคลิปนี้เลยนะครับแล้วก็อาจจะ แต่ละคันนะครับอาจจะไปกันเร็วๆสักนิดนึงนะครับเนื่องด้วยรถเรามีหลายคันนะครับก็กระชับเวลาสักนิดนึงนะครับแล้วก็เริ่มคันแรกกันไปเลยนะครับคันนี้ Hino Mega 145 แรงม้ายาว5เมตร50นะครับรถสภาพเดิมๆนะครับเป็นพวก สติกเกอร์พวกนี้เหลือ หมดนะครับสติกเกอร์จากโรงงานสภาพสีนะครับสภาพสีแห้งดีนะครับสภาพสีแห้งเดิมๆจากโรงงาน สภาพแคสซีนะครับสติกเกอร์พวกนี้เหลือครบหมดนะครับสภาพแคสซีสีเดิมๆเลยนะครับรถสภาพแคสซีสวยนะครับช่วงล่างเป็นเหล็กหมดแล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้จะเป็นยาง825นะครับช่วงล่าง F สาวกฮิโน่นะครับที่กำลังมองหารถฮิโน่นะครับรถคันนี้รับประกันความสวยนะครับรถได้สดได้เดิมนะครับ ราคาของคันนี้นะครับผมตั้งไว้อยู่ที่ หน้าร้านนะครับ 650,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะครับผมลดทันที 10,000 บาทเหลือ 640,000 บาทนะครับหรือลูกค้าต้องการที่จะจัดไฟแนนซ์นะครับเรามีบริการ รับจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับรถคันนี้ดาวเริ่มต้น 80,000 นะครับ 80,000 รับรถได้เลยนะครับแล้วก็คันต่อไปนะครับไปกันเร็วๆสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ารถเรามันมีหลายคันเพื่อเป็นการกระชับเวลานะครับคันต่อไปนะครับเป็น NQR 150 แรงม้า ตัวตาเพชรนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้กระแสค่อนข้างที่จะมาแรงนะครับรถ150แรงม้ายาว5เมตร50ทั้งตัวสีน้ำเงินทั้งรุ่นตาเพชรนะครับ ก็เพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับจะมีคันนี้แล้วก็3คันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับเข้ามาเมื่อวาน ก็ตัวนี้นะครับยาว5เมตร50เครื่อง150แรงม้านะครับอินเตอร์เทอร์โบนะครับ ราคาตัวนี้นะครับผมตั้งหน้าร้าน 550,000 บาทนะครับลูกค้าที่ดูมาจากคลิปนี้ลดทันที 10,000 บาทเหลือ 540,000 บาทนะครับดาวเริ่มต้น 80,000 บาทนะครับงวดก็ประมาณหมื่นต้นๆนะครับ 80,000 รับรถได้เลยนะครับรถสภาพสวยนะครับมีคอก พร้อมใช้เลยนะครับรถคันนี้สภาพเดิมๆนะครับรถสวยดูง่ายๆเลยนะครับแล้วก็มาดูคันต่อไปนะครับจะเป็น NQR 150 แรงม้าเหมือนกันนะครับตัวนี้ จะเป็นตัวสีน้ำเงินนะครับรถสภาพเดิมๆนะครับรถ เดิมๆสติกเกอร์และที่สำคัญนะครับได้เป็นรถ ออกห้างแท้มือเดียวเลยนะครับเจ้าของใช้ ตั้งแต่ป้ายแดงมาเลยนะครับรถค่อนข้างที่จะรักษาได้ดีมากๆนะครับแล้วก็สิ่งที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้จะได้เป็น F หน้าหลังนะครับเฉพาะ F หน้าหลังตอนนี้น่าจะมี 6-7 หมื่นได้นะครับเป็นยาง825รถสภาพสวยเลยนะครับรถคันนี้ให้ดูแค่สีกันนะครับ สภาพแค่สีเดิมๆจากโรงงานนะครับสังเกตได้นะครับเดี๋ยวบอกการดูวิธี แค่สีนะครับพวกหมุดพวกนี้ก็เป็นสี เดิมๆนะครับถ้ามันเป็นพวกสีดำสีอะไรพวกนี้ก็จะเป็นรถที่ทำสีแค่สีมาแล้วนะครับหรือว่าสังเกตตามพวกหัวน็อตพวกนี้นะครับ ถ้าเป็นพวกสีดำทั้งหมดแล้วคือรถ สภาพแค่สีของรถที่เคยการพ่นผ่านการพ่นสีมานะครับสภาพของแค่สีคันนี้นะครับสภาพสีเดิมๆนะครับสภาพแค่สีเงากิ๊กเลยนะครับ ยางก็เป็นยาง825นะครับแหนบเสริมมาแล้วเรียบร้อยนะครับหรือว่าลูกค้าต้องการที่จะเป็นคอกบรรทุกนะครับก็เข้ามาคุยรายละเอียดกันได้นะครับแล้วก็ต่อคอกบรรทุกให้ใหม่เลยนะครับเพราะว่าเรามีทีมงานช่างมีอู่เป็นของตัวเองนะครับก็ใช้เวลาทำประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เสร็จนะครับหรือว่าจะให้เราตกแต่งส่วนไหนนะครับก็เข้ามาคุย รายละเอียดกันได้เลยนะครับตัวนี้ผมตั้งราคา 480,000 บาทนะครับลูกค้าดาวเริ่มต้น 80,000 บาทรับรถได้เลยนะครับพร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ รถสภาพเดิมๆครับผมรถเดิมๆสีเดิมๆสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ดูคันต่อไปเลยนะครับคันนี้ก็จะเป็น Isuzu 130 แรงม้า NPR รุ่นตาเพชรนะครับคันนี้กระบะสวยมากครับกระบะเป็นกระบะมิเนียมนะครับ กระบะมิเนียมด้านล่างจะเป็นไม้นะครับคันนี้ไม่ดำนะครับยาวอยู่ที่5 เมตรนะครับยางเกรด50มีแอร์พวงมาลัย power นะครับรถ ออกห้างแท้ป้ายแดงมือเดียวนะครับ รถ สภาพสวยเลยนะครับดูแคสซีช่วงล่าง สภาพแคสซีสวยๆเลยนะครับรถเพิ่งเข้ามายังไม่ล้างนะครับดูพวกตรงพวกไม้ข้างล่างนะครับจะเป็นขนาดใหญ่เลยนะครับ ข้างล่างพื้นสวยครับไม่มีผุครับ กระบะสวยเลยนะครับช่วงล่างเป็นเบรกลมแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวให้ดู คร่าวๆนะครับสภาพรวมๆกันไปก่อนนะครับยาวอยู่ที่5 เมตรนะครับความกว้างอยู่ที่2 เมตร 20นะครับใครที่กำลังมองหาสเปคนี้นะครับรถคันนี้รับประกัน ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับในส่วนของราคารถคันนี้นะครับผมตั้งไว้อยู่ที่ 520,000 บาทนะครับลูกค้าเครดิตดีก็ดาวเริ่มต้นที่ 80,000 บาทได้เช่นกันนะครับ 80,000 บาทสามารถ รับรถได้เลยส่วนงวดอยู่ประมาณหมื่นนิดๆนะครับหมื่นต้นๆ ก็สนใจก็เข้ามาดูแล้วก็คุยรายละเอียดกันได้เลยนะครับก็หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามเบื้องต้นกันก่อนก็ได้นะครับที่เบอร์โทร 0934737429 นะครับ แล้วก็คันต่อไปเลยนะครับจะเป็น175แรงม้ายาว5เมตร50เครื่องยนต์แบบ common rail นะครับรถคันนี้เก็บงานเสร็จเรียบร้อยแล้วผมตั้งราคา 520,000 บาทนะครับหรือว่าจะมาซื้อตามสภาพนี้ไปเลยก็ได้นะครับก็จะมีราคาพิเศษลงมาอีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้ตั้งราคาไว้ที่ 520,000 บาทนะครับลูกค้าดาวเริ่มต้นที่ 80,000 บาทได้เลยนะครับแล้วก็คันต่อไปนะครับก็จะเป็น NQR 175 แรงม้าเหมือนกันนะครับยาว5เมตร50นะครับคันนี้ยังไม่มีคอกนะครับหรือลูกค้าต้องการเป็นคอกก็เราทำให้ได้นะครับ ก็เข้ามาดูได้นะครับรถสภาพสวย พร้อมใช้เลยนะครับตัวนี้ตั้งราคาที่ 520,000 บาทเช่นกันนะครับ พื้นเป็นพื้นกระบะสแตนเลสนะครับพื้นปูสแตนเลสอย่างดีเลยนะครับ ก็เหลือเก็บงานอีกนิดหน่อยนะครับพวกด้านข้างแล้วก็แถมพวก กันชนรอบคันให้นะครับพวกไฟพวกอะไรพวกนี้แล้วก็เดินให้นะครับ มาดูแคสซีนะครับสภาพแคสซีสวยตลอดทั้งเส้นนะครับตัวนี้จะเป็น NQR นะครับ สภาพแคสซีสวยเลยนะครับเป็นแคสซีขนาดใหญ่ตลอดทั้งเส้นนะครับ สนใจก็เข้ามาดูได้ที่ร้านเลยนะครับราคา 520,000 บาทนะครับสำหรับรถ NQR คันนี้ แล้วก็จะเป็นคันนี้นะครับจะเป็น Isuzu NPR 150 แรงม้านะครับคันนี้ก็ติดมัดจำกับลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะครับ คันที่มัดจำก็ขอผ่านไปก่อนนะครับเพราะรถมันมีหลายคัน แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็น NQR 150 แรงม้านะครับยาว5เมตร50คันนี้ก็เป็นของลูกค้าอุดรนะครับ คันนี้ลูกค้ามาสั่งจองไว้ตั้งแต่เป็นสภาพหัวคัสซีนะครับเราขึ้นกระบะให้ใหม่ขึ้นคอกให้ใหม่นะครับให้ตามที่สเปคลูกค้าวางกำหนดไว้นะครับคันนี้ได้เป็น F หน้าหลังนะครับคันนี้จบในราคา 400,000 ไปลายๆนะครับ รถสวยเลยนะครับคันนี้ทำเสร็จออกมาก็จะประมาณนี้ทุกคันนะครับรถที่ร้านเรา ขึ้นข้างให้ใหม่แล้วก็ เป็นคอกใหม่นะครับเป็นพวกกันชนด้านข้างพวกนี้ก็แถมให้กับลูกค้านะครับเป็น F หน้าหลังเบรกทิฟฟี่นะครับคันนี้ก็เตรียม ส่งมอบลูกค้าอุดรธานีนะครับคันนี้ก็ลูกค้าเป็น จัดไฟแนนซ์เหมือนกันนะครับ คันต่อไปนะครับคันข้างหลังนี้จะเป็น Isuzu NPR 120 แรงม้านะครับตัวนี้ จะเป็นยาว4เมตร30นะครับตอนนี้ที่ร้านเรามีทั้งตัวสั้นและตัวยาวนะครับตัวนี้ก็เป็น120แรงม้าเหมือนกันนะครับจะเป็นตัว5เมตรนะครับทำเสร็จก็ประมาณราคา 300,000 กว่าบาทนะครับทั้ง2คันสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหานะครับทั้ง4เมตรแล้วก็5เมตรนะครับตอนนี้ที่ร้านเรามีให้เลือกทั้ง2คันนะครับคันนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของนะครับแล้วก็กำลังขึ้นข้างใหม่นะครับสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับคันนี้ไปก็คือเป็นพวกข้างนะครับจะได้เป็นข้างใหม่ทั้งหมดนะครับก็คือลูกค้าเอาไปใช้งานยาวๆเลยนะครับพวกนี้ก็ไม่ต้องกลัวว่าเอาไปจะผุนะครับก็สามารถใช้งานกันได้อีกหลายปีเลยนะครับเป็นเหล็กซิงค์กันสนิมอย่างดีเลยนะครับ ก็สนใจนะครับก็เข้ามาดูได้ที่ร้านเรานะครับทั้ง2คันนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังหา Isuzu NPR 120 แรงม้านะครับ ก็คันต่อไปนะครับจะเป็น Isuzu NKR นะครับ110 แรงม้าคันนี้ก็เป็นของลูกค้า วางมัดจำไว้แล้วนะครับลูกค้าจากมหาสารคามก็เหลือตกแต่งนะครับเพิ่มรายละเอียดเก็บความสวยงามให้กับลูกค้านะครับเป็นพวกกันชนด้านข้างนะครับแล้วก็พวกกันชนด้านหน้าลูกค้าก็ได้สั่งให้ทำนะครับก็ทำให้ทุกคันนะครับทำให้ลูกค้านะครับตามใจชอบทุกคันเลยนะครับอยากได้แบบไหนนะครับก็เข้ามาดูที่ร้านเราได้เลยนะครับเป็นพวกงานสีพวกนี้นะครับทำออกมาเสร็จก็สวยๆแบบนี้ทุกคันนะครับจริงๆรถคันนี้ได้มาสภาพเดิมๆสวยๆเลยนะครับลูกค้าอยากได้สีสันใหม่ๆก็เลย ทำสีให้กับลูกค้าใหม่นะครับ แล้วก็มาดูอีกคันหนึ่งนะครับคันสุดท้ายจะเป็น NQR นะครับ Isuzu NQR 150 แรงม้ารุ่นตาเพชรนะครับถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับคันนี้ก็เป็นของลูกค้านะครับมหาสารคามก็วางเงินมัดจำแล้วก็ทำเรื่องดำเนินการไฟแนนซ์นะครับผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลือ รอส่งมอบรถนะครับ ก็เป็นพวกกันชนด้านข้างพวกนี้นะครับก็ทำให้แหลบสีแหลบอะไรให้สวยๆทุกคันอยู่แล้วนะครับก็เหลือเก็บสีเก็บงานเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็เป็นของลูกค้าวางมัดจำนะครับวางมัดจำไว้แล้วเรียบร้อยเป็น120แรงม้ายาว5เมตรเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เหลือแค่ทำสีกระบะนะครับงานสีแล้วก็ขูดลอกออกทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้เอาไปใช้งานกันอีกยาวๆนะครับขูดพยายามขูดลอกให้ถึงเนื้อเหล็กนะครับแล้วก็ลอกออกทำสีใหม่เลยนะครับ อู่เรานะครับจริงๆมีอยู่ณตอนนี้ทำอยู่ด้วยกัน3ที่นะครับแต่ถ้าเป็นพวกงานขึ้นกระบะใหม่ขึ้นคอกเราจะทำอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็จะมีงานเก็บสีอีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็จะมีอีก อู่ข้างนอกอีก2อู่นะครับก็จะเป็นอู่ที่ทำสีอย่างเดียวเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่มาสั่งจองรถที่ร้านเรานะครับก็มั่นใจได้เลยว่าเราสามารถส่งรถให้ทันนะครับให้ ให้ทันนะครับตามที่กำหนดไว้อย่างแน่นอนนะครับ ที่ร้านเราตอนนี้นะครับมีรถเกือบจะทุกรุ่นเลยนะครับ110 115 120 130แรงม้า150 175แรงม้านะครับตอนนี้มีให้ลูกค้าเลือกเกือบทุกรุ่นนะครับลูกค้าสนใจก็สามารถ เข้ามาดูได้นะครับที่ร้านเรานะครับอยู่ตั้งอยู่ที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับหน้าร้านก็ติดถนนครับไปมาง่ายอยู่นะครับก็ตอนนี้มีหลากหลายรุ่นหลายคันหลายราคานะครับ ให้ท่านเข้ามาดูได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทุกท่านที่ดูคลิปเรามาจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวนะครับไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้คลิปหน้ามาเจอกันใหม่สวัสดีครับ